เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับอดีตนักเตะระดับตำนานของเราอย่างทางชาบี้อลองโซกันก่อนเลยหลังจากเข้าไปทำผลงานได้อย่างโดดเด่นให้กับทางห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนจากการเป็นผู้จัดการทีมที่นำทีมประสบความสำเร็จคว้าแชมป์บุนเดสลีกาได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรในการแข่งขันซีซั่นที่ผ่านมาพร้อมสถิติไร้พ่ายตลอดทั้งฤดูกาลอีกด้วย นั่นจึงทำให้เขาตกเป็นที่หมายปองของหลายสโมสรทั่วทวีปยุโรปและหนึ่งในนั้นก็คือทางลิเวอร์พูลของเราย้อนกลับไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาในตอนที่ทีมของเรามีความพยายามจะหาตัวตายตัวแทนของทางเยอร์เกนคล็อปอดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลที่ประกาศวางมือจากการคุมบังเหียนในถิ่นแอนฟิลด์ของเราไป แต่แม้กระนั้นตัวของทางอารองโซก็ได้ตอบปฏิเสธโอกาสดังกล่าวข้างต้นเพื่อที่จะอยู่คุมทีมทางเลเวอร์คูเซ่นต่อไปในการแข่งขันฤดูกาลนี้จนกระทั่งทีมของเราไปได้ตัวทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ดัชแมนมาจากทางเฟเยนอร์ดรอตเทอร์ดัมและพาทีมบินสูงอยู่ณเวลานี้ แม้กระนั้นเมื่อไม่กี่วันนี้มันก็เพิ่งจะมีรายงานข่าวออกมาว่าทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดได้วางตัวของทางอารองโซเป็นตัวตายตัวแทนหากถึงวันที่ทางคาร์โลอันเชลอตตินายใหญ่คนปัจจุบันของพวกเขาก้าวลงจากตำแหน่งไป นั่นทำให้นักข่าวเอาประเด็นนี้เข้าไปสอบถามเกี่ยวกับตัวของทางอารองโซเลยแต่เขาเองก็ยังคงยกการ์ดสูงและบอกเพียงแค่ว่าถึงแม้พวกเขาจะมีความสัมพันธ์อันดีระหว่างตัวเองกับทางเรอัลมาดริดแต่ณเวลานี้ยังไม่ได้มีการคิดเรื่องการจะย้ายไปคุมทัพในถิ่นซานติอาโกเบร์นาบิวอย่างที่มีความพยายามจะกล่าวอ้างกันออกมา คำถามเกี่ยวกับเรอัลมาดริดอีกแล้วเหรออลองโซกล่าวพลางหัวเราะออกมา เอาล่ะแม้ว่าเวลาจะผ่านไปแต่ความรักของผมที่มีให้กับสโมสรมันยังคงเหมือนเดิมนะต้องบอกว่าความสัมพันธ์ของเรามันค่อนข้างจะแน่นแฟ้นมากๆเรื่องนั้นมันค่อนข้างจะชัดเจนเลย แต่สำหรับตอนนี้ตัวของผมเองยังคงมีสมาธิอย่างเต็มที่กับทางไบเออร์หรือเวอร์คูเซ่นนั่นคือสิ่งเดียวที่ผมคิดอยู่ในหัวของผมตอนนี้ ส่วนข่าวลือที่พยายามจะเชื่อมโยงผมเข้ากับทางเรอัลมาดริดนั่นเหรอผมยังคงใจเย็นกับสถานการณ์และสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะผมมีเรื่องให้ต้องเป็นกังวลใจมากเพียงพอแล้วดังนั้นผมยังไม่ได้ไปคิดถึงเรื่องเหล่านั้นในตอนนี้หรอก ทั้งนี้เราจะเห็นได้เลยว่าคำตอบของทางอรองโซนั้นค่อนข้างจะมีความกำกวมไม่ได้ตอบรับแต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธด้วยเช่นเดียวกันซึ่งเราก็ต้องมาติดตามดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดว่าท้ายที่สุดแล้วเขาจะไปลงเอยกับทางเรอัลมาดริดหรือไม่ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะคนสำคัญที่สุดของทีมเราณช่วงเวลานี้นั่นก็คือในรายของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์กันบ้าง หลังจากเขากำลังระเบิดฟอร์มเทพในการแข่งขันฤดูกาลนี้หลังจากมีส่วนร่วมในการทำประตูไปแล้วมากถึง สามสิบเก้า ลูกจากการลงสนาม สามสิบเอ็ด นัดในการแข่งขันทุกรายการโดยแบ่งเป็นการที่เขายิงประตูด้วยตัวเองไป ยี่สิบสอง ลูกและผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไปอีก สิบเจ็ด แอสซิสต์โดยประตูล่าสุดของเขาก็เพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาในเกมที่เราคว้าชัยชนะเหนือทางตรามาลิวมาได้ สอง ประตูต่อหนึ่งในการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกช่วยให้ทีมของเราการันตีการผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้อย่างสง่าผ่าเผย นั่นทำให้ล่าสุดทางร็อบบี้ฟาวเลอร์อดีตดาวยิงระดับตำนานของทีมเราเจ้าของฉายา The God ก็ออกมาแสดงความคิดเห็นเลยว่ามันเป็นอะไรที่บ้าสิ้นดีกับการที่นักเตะที่สามารถลงเล่นได้ในระดับนี้แต่กลับไม่ติดลิสต์การลุ้นบัลลงดอร์ในรายชื่อ สามสิบ คนสุดท้ายด้วยซ้ำไป ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่บ้าสิ้นดีเลยนะกับการที่เขาไม่มีรายชื่อในท็อป สามสิบ คนสุดท้ายสำหรับรางวัลบัลลงดอร์เมื่อปีที่แล้วฟาวเลอร์กล่าวระหว่างที่เขาไปให้สัมภาษณ์พิเศษกับทาง Amazon Prime มันก็เหมือนอย่างที่ดานิเอล สเตอร์ริดจ์บอกนั่นแหละว่าที่จริงแล้วเขาควรจะติดอยู่ใน top three เลยด้วยซ้ำไปนี่มันตลกสิ้นดีเลยนะ ก็เป็นนักเตะที่เรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์เลยก็ว่าได้หากคุณดูเฉพาะในเรื่องของเทคนิคการเล่นแล้วเขาอาจจะไม่ได้ดูเก่งกาจขนาดนั้นนะเพราะนั่นไม่ใช่สิ่งที่เขาถนัดแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าการที่คุณไม่ได้มีเทคนิคที่สุดยอดหรือเลิศหรูมันจะไม่สามารถทำให้คุณกลายมาเป็นนักเตะที่ดีได้และผลงานของตัวโมเองก็พิสูจน์ให้เห็นถึงเรื่องนั้นได้ดีที่สุด เขาไม่จำเป็นจะต้องมีเทคนิคที่แพรวๆอะไรมากมายแต่เขาสามารถจะเป็นตัวที่เปลี่ยนเกมให้กับคุณได้อย่างแท้จริง บางครั้งคุณอาจจะเห็นเลยว่าเขาหายจากเกมไปเลยนะแต่จู่ๆเขาก็โผล่ขึ้นมาและทำสิ่งที่น่าเหลือเชื่อให้เกิดขึ้นนั่นแหละคือคำนิยามของนักเตะอย่างทางซาลา ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของนักเตะคนสำคัญภายในทีมของเราแต่เป็นในรายของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวารองกัปตันทีมกันบ้าง เมื่อเขาเหลือสัญญากับทีมของเราถึงแค่ช่วงสิ้นสุดการแข่งขันในฤดูกาลนี้เท่านั้นและจนกระทั่งถึงปัจจุบันมันก็ยังไม่มีการประกาศยืนยันการต่อสัญญาฉบับใหม่ของเขาออกมาและอยู่ในขั้นตอนของการพูดคุยเท่านั้น นั่นทำให้ทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดมีการแสดงความสนใจในตัวเขาเข้ามาอย่างจริงจังและตามการรายงานข่าวจากทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวข่าวเรื่องการซื้อขายนักเตะก็ออกมาระบุตั้งแต่ช่วงก่อนหน้านี้แล้วว่าทางเรอัลมาดริดติดตามดูสถานการณ์ของทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนมาตั้งแต่เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาแล้วด้วยซ้ำไป ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางฟิชาเยสสื่อจอมเต้าข่าวจากประเทศสเปนก็มีการกล่าวอ้างว่าในตอนนี้ตัวของทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนนั้นกำลังใกล้ที่จะกลายมาเป็นนักเตะคนใหม่ของทางเรอัลมาดริดได้แล้วหลังจากการเจรจาระหว่างตัวแทนของยอดทีมจากเมืองหลวงของประเทศสเปนกับตัวแทนของทางเทรนต์นั้นเป็นไปอย่างราบรื่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของเงื่อนไขส่วนตัวสำหรับการย้ายไปลงเล่นที่นั่น พวกเขามีการกล่าวอ้างไปถึงขั้นที่ว่าทางเรอัลมาดริดยินดีจะจ่ายเงินโบนัสค่าเซ็นสัญญาให้กับทางดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปีที่ตัวเลข สิบแปด ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว สิบห้าจุดสอง ล้านปอนด์แยกต่างหากจากเงินค่าเหนื่อยที่เขาจะได้รับเป็นตัวเลขมหาศาลที่นั่น อย่างไรก็ตามนั่นไม่อาจจะเทียบได้เลยกับตัวเลขที่ทางคริยงเอ็มปาเป้เคยได้รับจากทางเรอัลมาดริดตอนที่เขาเซ็นสัญญาย้ายไปร่วมทีมเมื่อปีที่แล้วซึ่งในตอนนั้นเขาได้เงินกินเปล่าค่าเซ็นสัญญาสูงถึงระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว หนึ่งร้อยห้าจุดเจ็ด ล้านปอนด์ ซึ่งมากกว่าข้อเสนอที่เทรนต์ได้รับถึงเจ็ดเท่าตัวกันเลยทีเดียว ซึ่งในส่วนนี้ทางเรอัลมาดริดก็มองว่าแรงดึงดูดและภาพลักษณ์ที่สามารถจะขายได้ของทางเอ็มบาเป้นั้นดีกว่าในตัวของทางเทรนต์เงินกินเปล่าค่าเซ็นสัญญาจึงแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดดังกล่าวข้างต้น ทว่าแม้ว่ามันจะมีรายงานข่าวออกมาเช่นนั้นแต่เราก็ต้องไม่ลืมว่าตัวของทางฟิชาเยสเองนั้นก็เป็นสื่อที่มีความน่าเชื่อถือค่อนข้างต่ำดังนั้นเราจำเป็นจะต้องฟังหูไว้หูกับเรื่องนี้เอาไว้ให้มากๆ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูอนาคตของอีกหนึ่งนักเตะคนสำคัญในแดนหน้าของทีมเรานั่นก็คือในรายของทางดาร์วินนูนเยสหัวหอกทีมชาติอุรุกวัย หลังจากเมื่อคืนนี้เขาก็ได้ออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงเมื่อในเกมก่อนหน้านั้นเขาก็เพิ่งจะทำไปสองประตูช่วยทีมของเราคว้าชัยชนะเหนือทางผึ้งน้อยเบรนท์ฟอร์ดมาได้ สอง ประตูต่อศูนย์จากการถูกเปลี่ยนตัวลงสนามมาเป็นตัวสำรองและทำไปทั้งสองประตูในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ นั่นทำให้ล่าสุดทางดิทมาฮามันอดีตดาวเตะชื่อดังของทีมเราก็มีการออกมากระตุ้นสโมสรเลยว่าอย่าได้คิดจะปล่อยตัวทางนูนเยสออกไปในช่วงกลางฤดูกาลนี้เพราะมันอาจจะส่งผลกระทบต่อเส้นทางการลุ้นแชมป์ของทีมเราในช่วงที่เหลือของซีซั่นได้เว้นเสียแต่ว่าทางสโมสรที่ตกเป็นข่าวพัวพันกับเขาจากประเทศซาอุดิอาระเบียจะยอมจ่ายเงินในระดับหนึ่งร้อยล้านปอนด์ซึ่งหากเป็นเช่นนั้นเราก็คงจะต้องยอมรับข้อเสนอนี้และนำเงินเหล่านั้นกลับมาลงทุนในทีมใหม่ ดาร์วินนูนเยสเป็นศูนย์หน้าแบบฟุตบอลสมัยใหม่นะและผมก็คงจะไม่รู้สึกประหลาดใจเลยหากเขาจะสามารถกลับมายิงประตูได้ ยี่สิบห้า ลูกต่อฤดูกาลหากเขาย้ายไปอยู่กับสโมสรอื่นหามันกล่าว แต่ผมคงจะรู้สึกแปลกใจมากๆหากลิเวอร์พูลยอมขายเขาแบบขาดทุนเพราะพวกเขามีโอกาสจะทำเงินมหาศาลและได้เงินค่าตัวส่วนใหญ่ของเขากลับมาหากมีการขายเขาออกไป ประเด็นปัญหาก็คือคุณจะยอมขายเขาเพื่อแลกกับเงินกลับมาในตอนนี้หรือไม่หากเป็นผมผมจะไม่ขายเขาในเดือนมกราคมนะเพราะต้องไม่ลืมว่าลิเวอร์พูลยังอยู่ในการแข่งขันทั้งสี่รายการและพวกเขาก็อาจจะต้องลงเล่นไปอีกถึงสามสิบเกมในช่วงเวลาสี่เดือนข้างหน้า นั่นหมายความว่าคุณต้องการนักเตะทุกคนภายในทีม และมันจะกลายมาเป็นข้อผิดพลาดหากคุณปล่อยตัวเขาไปในตอนนี้ เขาจะสามารถกลายมาเป็นนักเตะคนสำคัญมากๆได้ และการที่คุณจะหาคนเข้ามาแทนที่เขา มันก็ต้องใช้เงินเป็นจำนวนมหาศาล เว้นเสียแต่ว่ามันจะมีสโมสรจากประเทศซาอุดิอาระเบียที่ยื่นข้อเสนอเข้ามาในระดับ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ หากเป็นเช่นนั้นคุณก็จงรับมันเอาไว้เถอะ แต่หากเป็นผมผมจะไม่เต็มใจขายเขาออกไปด้วยสนนราคาต่ำกว่านั้นในช่วงเดือนนี้นะ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูผลพวงของรายได้ที่กำลังจะไหลเข้าสู่ทีมของเราแบบเป็นกอบเป็นกำกันบ้าง หลังจากทีมของเราคว้าชัยชนะเหนือทางลิวเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ก็ทำให้ทีมของเราเก็บชัยชนะรวดตลอด เจ็ด เกมที่ลงสนามในการแข่งขันแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้ ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง Anfield Watch สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะ ก็มีการระบุออกมาเลยว่าหากยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์สามารถคว้าชัยชนะในเกมนัดสุดท้ายของแชมเปี้ยนลีกรอบลีกได้ ในการจะต้องบุกไปเยือนอีกหนึ่งทีมแกร่งอย่างทาง พี เอส วี ไอโฮเฟนที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ มันจะทำให้ทีมของเราสามารถสร้างรายได้สูงที่สุดในการแข่งขันรอบนี้ ซึ่งคิดเป็นตัวเลขถึงระดับ สี่สิบห้า ล้านปอนด์กันเลยทีเดียว ก่อนจะผ่านเข้าสู่การแข่งขันในรอบต่อไป นั่นจะกลายมาเป็นตัวเลขการสร้างรายได้ที่สูงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ให้กับทีมของเราสำหรับการแข่งขันรอบแรกของการแข่งขันแชมเปี้ยนลีกที่เราลงสนามเลยอีกด้วย แต่มันก็มีโอกาสสูงมากที่ทางอาร์เนอร์สล็อตจะมีการหมุนเวียนผู้เล่นในการแข่งขันเกมนั้น ซึ่งเราก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่า เราจะยังคงรักษาสถิติการคว้าชัยชนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มในการแข่งขันถ้วยใบโตของยุโรปในฤดูกาลนี้ได้ต่อไปหรือไม่อย่างไรกัน แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ